เกมต่อรองผลประโยชน์เริ่มต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าตอนนี้เกมต่อรองเรื่องผลประโยชน์เริ่มเข้ามาแล้วนะครับด้วยเหตุผลที่ว่าพรรคเพื่อไทยคิดว่าตัวเองนะครับจะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแล้วตัวเองจะควบคุมเกมได้ทุกอย่างตอนนี้ทุกคนคงอยากจะฟังตัวเองแต่แท้เปล่าเลยนะครับว่าวันนี้พรรคเพื่อไทยนะครับจะต้องไปเป็นนั่งร้านให้กับเผด็จการรัฐประหารหรือเปล่าเพราะว่าจากล่าสุดนะครับเมื่อวานนี้ครับที่มีข่าวออกมาว่านะครับพรรคเพื่อไทยเนี่ยได้ปิดดีลเรียบร้อยแล้ว315เสียงโดยมีทั้งพรรคนะครับรวมไทยสร้างชาติและพรรคพลังประชารัฐซึ่งแน่นอนครับพอมารุ่งขึ้นอีกวันณวันนี้นะครับพรรครวมไทยสร้างชาติ ก็ได้ออกมานะครับโดยให้การให้สัมภาษณ์ของหัวหน้าพรรคว่ายังไม่แน่นอนนะครับต้องไปปรึกษากับทางพรรคก่อนซึ่งท่าทีของพรรคพลังประชารัฐที่ออกมาในเรื่องของที่ว่านะครับวันนี้นะครับ ตอนที่ออกมาเมื่อวานนี้นะครับที่คุณไผ่ลิกออกมาเนี่ยก็บอกว่า จะมาโหวตให้กับพรรคเพื่อไทยเนี่ยโดยไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยโดยไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยนะครับจะมาโหวตให้เพื่อให้สามารถเดินไปได้และก็ พลเอกประวิตรเองเนี่ยนะครับหรือลุงป้อมเองเนี่ยก็จะไม่เข้ามาด้วยนะครับจะไม่มีตำแหน่งอะไรทั้งสิ้นแต่ล่าสุดนะครับในวันนี้ก็มีข่าวออกมานะครับจากนะครับจากทางฝั่งของรวมไทยสร้างชาติว่าใครบอกว่าลุงป้อมนะครับไม่รับตำแหน่งใดๆไม่ใช่ครับลุงป้อมยังนะครับยังมีตำแหน่งนะครับที่เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีและยังสามารถทำงานในตำแหน่งต่างๆได้ซึ่งแน่นอนครับการส่งสัญญาณออกมาแบบนี้มันเหมือนกับว่าให้เราชัดเจนนะเราคือวันนี้นะครับเกมการเมืองนะครับประชาชนนะทุกคนก็คงจะดูออกว่าวันนี้ เขาได้ทำการต่อรองนะครับต่อรองเรื่องของเก้าอี้รัฐมนตรีต่อรองเรื่องกระทรวงต่างๆหรืออะไรเนี่ยกันเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ยังไม่ลงตัวพอยังไม่ลงตัวก็มีท่าทีนะครับแต่ละคนน่ะต่างฉากออกไปก่อนนะครับต่างฉากออกไปก่อนเพราะถามว่าวันนี้ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับถ้าจะมีคะแนนเสียงอยู่แค่ตรงนี้นะครับอยู่ที่200นะครับ38เสียงนะครับ238เสียงเนี่ยนะแน่นอนครับว่ามันก็ยังไม่ถึงกึ่งหนึ่งนะครับในของสภาซึ่งแน่นอนครับรัฐบาลที่ยังไม่เสียงถึงกึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับมันก็จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้แล้วก็เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยซึ่งตอนนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมด3พรรค ครับแน่นอนครับก็มีพรรคประชาธิปัตย์พลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติถ้าจะบอกว่าเอาคำพูดตามที่คำพูดของคุณไผ่ลิกว่า40เสียงของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยจะมาร่วมกับเพื่อไทยแน่ก็โอเคก็จะเป็น278เสียงแต่มาร่วมแบบ ไม่มีผลประโยชน์ร่วมเลย มันเป็นไปได้เหรอครับประชาชนเชื่อเหรอครับทุกคนเชื่อเหรอครับว่าพลังประชารัฐจะโหวตให้โดยที่ตัวเองไปเป็นฝ่ายค้านด้วยโหวตให้โดยที่ไม่มีผลประโยชน์ไม่มีเงื่อนไขไม่มีอะไรเลยแล้วโหวตให้กับพรรค เพื่อไทยเนี่ยแล้ว ให้เพื่อไทยไปจัดตั้งรัฐบาล แล้วตัวเองไปเป็นฝ่ายค้านด้วยเป็นไปได้ไหม เป็นไปไม่ได้หรอกครับนะครับให้อมพระทั้งโบสถ์เลยมาพูดก็ไม่เชื่อแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับอย่างที่เราทราบอยู่ว่าสวสายลุงป้อมเนี่ยก็มีในเมื่อถ้าเกิดบอกว่าพรรคพลังประชารัฐจะโหวตให้มีเหรอครับสวสายของลุงป้อมเองจะไม่โหวตให้ แต่ถ้าเกิดว่าพรรคพลังประชารัฐไม่ได้ร่วมรัฐบาลด้วยนะครับหรือแบ่งผลประโยชน์ไม่ลงตัวแบ่งกระทรวงไม่ลงตัวแบ่งเก้าอี้ไม่ลงตัวคิดเหรอครับว่าพรรคพลังประชารัฐจะโหวตให้กับแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยเพราะจุดประสงค์อย่างที่ผมบอกแล้วและอย่างที่ผมว่าประชาชนทุกคนอ่านเกมออกผมเองก็อ่านเกมนะครับว่าวันนี้ยังไงก็แล้วแต่นะครับเผด็จการรัฐประหารต้องการกลับมามีอำนาจ และต้องการให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับมาเป็นนั่งร้านให้ซึ่งแน่นอนครับว่าตอนนี้พรรคเพื่อไทยทำตามคำสั่งที่เผด็จการรัฐประหารนะครับสั่งหรือทำความต้องการของเผด็จการรัฐประหารนั่นก็คือสวเพราะสวเหล่านี้แต่งตั้งมาโดยเผด็จการรัฐประหาร และสวต้องการไม่ให้พรรคเพื่อไทยนะครับจัดตั้งรัฐบาลโดยมีพรรคก้าวไกลอยู่ด้วยเพื่อไทยก็ทำตามให้ยอมทำให้เพราะคิดว่าเดี๋ยวยังไงก็แล้วแต่ทางนู้นจะต้องสนับสนุนให้ตัวเองเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล แต่วันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าเพื่อไทยกำลังโดนหลอกหรือเปล่าหรือเพื่อไทยไปอยู่ในเกมของเขาหรือเปล่าแต่สำหรับผมผมบอกเลยความรู้สึกของผมวันนี้เพื่อไทยไปอยู่ในเกมของเผด็จการรัฐประหารเรียบร้อยแล้วไปทำตามคำสั่งเผด็จการรัฐประหารไปอยู่ใต้อำนาจเผด็จการรัฐประหารเรียบร้อยแล้ววันนี้เขาไม่ได้ให้เพื่อไทยมาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแต่การที่ออกข่าวมาดูให้สวยหรูว่าเพื่อไทยเป็นแกนนำแต่จริงๆแล้วเพื่อไทยไม่ได้เป็นแกนนำครับเพื่อไทยเป็นแค่หุ่นเชิดเป็นตัวละครตัวหนึ่งนะครับที่จะต้องมาเป็นนั่งร้านให้กับเผด็จการรัฐประหารกลับมามีอำนาจเพราะอะไรครับ เพราะวันนี้นะครับถ้าไม่มีเพื่อไทยนะครับเผด็จการทายาทเผด็จการรัฐประหารหรือกลุ่มที่เป็นขั้วอำนาจเก่าทั้งหมดนะครับที่สืบทอดมาจากเผด็จการรัฐประหารเนี่ยไม่สามารถจะจัดตั้งรัฐบาลได้เนื่องจากมีเสียงแค่188เสียงแต่ถ้ามีเพื่อไทยมาเป็นนั่งร้านให้อีก141เสียงมันสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ แน่นอนครับถ้าวันนี้เขายอมให้แกนนำเป็นเพื่อไทยเขาจะคุมอำนาจได้ไงครับเขาจะมีอำนาจได้ไงครับเพราะฉะนั้นตราบใดก็แล้วแต่นะครับเขาจะไม่ยอมให้เพื่อไทยเป็นแกนนำหรอกครับเพราะจุดประสงค์ของเขาต้องการให้เพื่อไทยไปเป็นนั่งร้าน แต่เพื่อไทยคิดว่าตัวเองมีความสำคัญไงคิดว่าตัวเองสำคัญคิดว่าตัวเองมีตั้ง141เสียงเขาต้องง้อเขาไม่ง้อคุณหรอกครับเขาไม่ง้อคุณหรอกครับเพราะยังไงก็แล้วแต่คุณจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ และเพื่อไทยโลเลแบบนี้จะจัดตั้งรัฐบาลได้ไงเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับถ้าเขาไม่ได้ตามที่เขาต้องการถ้าเขาไม่ได้มาควบคุมเองเขาไม่ได้คุมอำนาจเองหรืออะไรเองอย่าคิดว่าเขาจะให้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลและคุมเกมทั้งหมด เป็นไปไม่ได้ครับไม่มีทางเด็ดขาดครับเพื่อไทยนะครับจะสามารถที่จะไปอยู่กับเขาได้เพื่อไทยต้องไปเป็นขี้ข้าเผด็จการรัฐประหารเท่านั้นเพื่อไทยต้องไปอยู่ใต้อุ้งตีนเผด็จการรัฐประหารเท่านั้นเพื่อไทยต้องไปก้มกราบให้เผด็จการรัฐประหารเป็นนั่งร้านให้เผด็จการรัฐประหารเท่านั้นเผด็จการรัฐประหารเขาถึงจะให้เพื่อไทยมาเขาไม่มีทางให้เพื่อไทยมาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลหรอกครับนี่คือเกมการเมืองที่ผมบอกเลยว่าไม่น่าเชื่อว่าเพื่อไทยจะโง่ให้เขาหลอกขนาดนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูข่าวล่าสุดนี้ออกมาแบบนี้ครับภูมิธรรมนะครับแจงเสียงโหวตนายกรัฐมนตรีเพื่อไทยเนี่ยอยู่ที่278เสียงจากเมื่อวาน315เดี๋ยวนี้ลดลงมานะครับเหลือ278เสียง หลังรวมไทยสร้างชาติไม่ชัดไม่ตอบรับเสียงนะครับภูมิธรรมนะครับแจงเสียงโหวตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทยอยู่ที่278เสียงหลังรวมไทยสร้างชาติไม่ชัดยังไม่ตอบรับเสียงขอคุยในพรรคก่อนนะครับ โวนะครับโผครม.ของจริงเกิดหลังนะครับได้นายกรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 12 สิงหาคม 2566 นายภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกล่าวกรณีการรวบรวมเสียงที่จะโหวตให้แคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยซึ่งล่าสุดนะครับมีทั้งหมด315เสียงว่าขณะนี้นะครับหากนับเสียงที่ชัดเจนที่จะโหวตให้กับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยนั้นตัวเลขที่ชัดเจนจริงๆยังอยู่ที่278เสียงประกอบไปด้วยพรรคภูมิใจไทยนะครับ71เสียงพรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ยนะครับ10เสียงพรรคประชาชาติ9เสียงพรรคเพื่อไทยรวมพลัง2เสียงพรรคชาติพัฒนากล้า2เสียงพรรคเสรีรวมไทยพรรคพลังสังคมใหม่พรรคท้องถิ่นไทยนะครับพรรคละ1เสียงรวมเป็น238เสียง รวมกับพรรคพลังประชารัฐนะครับที่ประกาศจะยกมือให้กับพรรคเพื่อไทยอีก40เสียงทำให้มีเสียงรวมกันอยู่ที่278เสียงส่วนพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับนั้นเราถือว่ายังไม่ชัดเจนเพราะนายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรคนะครับรวมไทยสร้างชาติให้สัมภาษณ์ว่านะครับยังต้องขอคุยกันในพรรคก่อนขณะที่พรรคประชาธิปไตยใหม่อีกหนึ่งเสียงนั้นนะครับอีกหนึ่งเสียงขณะนี้ยังไม่ได้ตอบรับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าแต่จริงๆแล้วถ้าไปดูจริงๆนะครับการให้สัมภาษณ์ของพรรคนะครับพลังประชารัฐซึ่งคุณไผ่ลิกออกมาให้สัมภาษณ์ซึ่งแน่นอนครับว่าทาง แกนนำของพรรคนะครับแกนนำของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยก็บอกว่าที่คุณไผ่ลิกออกมาเนี่ยเป็นแค่ความคิดของสสกลุ่มหนึ่งเท่านั้นซึ่งแน่นอนครับถ้าออกมาว่าเป็นแค่ความคิดของสสกลุ่มหนึ่งเท่านั้นเนี่ยก็แสดงว่า40เสียงนั้นก็ยังไม่ชัดเจนนะครับ มันยังไม่ชัดเจนว่าจะโหวตให้เพราะคุณไผ่ลิกบอกว่าโหวตให้แบบไม่มีเงื่อนไขถึงแม้กระทั่งจะไปเป็นฝ่ายค้านก็ตามนะครับถึงไม่ได้ร่วมรัฐบาลจะเป็นฝ่ายค้านแต่ก็จะโหวตให้แสดงนั้นว่ามันก็คือเป็นความคิดของสสคนหนึ่งหรือเปล่า นะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้สถานการณ์มันเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นอย่าบอกว่าสำหรับเหลือ สำหรับตัวเลขนะครับ278เสียงสำหรับสภาร่างถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของความมั่นคงและเรานะครับจะยินดีมากหากพรรคการเมืองอื่นๆจะช่วยโหวตสนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยเพิ่มขึ้นนะครับเราเชื่อว่านะครับหลายฝ่ายพร้อมจะให้โอกาสกับพรรคเพื่อไทยซึ่งการโหวตสนับสนุนจะเป็นจุดเริ่มต้นของโอกาสที่จะพูดคุยกันต่อไป การร่วมจัดตั้งรัฐบาลยืนยันว่าหากพรรคใดไม่โหวตสนับสนุนก็ไม่ได้อยู่ในสมการนี้นะครับนายภูมิธรรมกล่าว นายภูมิธรรมกล่าวอีกว่าสำหรับรายชื่อคณะรัฐมนตรีนะครับหรือครม.นะครับที่เริ่มปรากฏเป็นข่าวในขณะนี้ก็เป็นเพียงการเสนอแนะความคิดเห็นหรือวิเคราะห์กันเองของแต่ละบุคคลที่ให้ข่าวเท่านั้นยืนยันว่าพรรคเพื่อไทยยังไม่ได้มีการคุยนะครับยังไม่มีการพูดคุยเรื่องของตำแหน่งรัฐมนตรีกับพรรคใดทั้งสิ้นเพราะต้องรอให้การโหวตแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยเสร็จสิ้นก่อนครับถึงตอนนั้นรายชื่อครม.นะครับของจริงจะเกิดขึ้นหลังได้นายกรัฐมนตรีอย่างแน่นอนนะครับแล้วอย่างแน่นอนก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่มีใครหรอกครับนะครับวันนี้คุณตกลงบอกได้เลยครับว่าเกมการต่อรองเรื่องของเก้าอี้เรื่องของตำแหน่งนะครับรัฐมนตรีตอนนี้กำลังต่อรองกันอยู่เป็นไปไม่ได้หรอกครับเขาจะมาโหวตให้คุณเขาจะมาร่วมรัฐบาลกับคุณจะมาโหวตให้คุณโดยที่นะครับเขาจะไปเป็นฝ่ายค้าน แล้วมาโหวตให้คุณเป็นรัฐบาลมันเป็นไปได้หรอครับเพราะขนาดคราวที่แล้วนะถ้าเกิดเขาจะทำอย่างนั้นจริงๆนะครับ เขาทำตั้งแต่ ที่เลือกตั้งเสร็จแล้วฉันทามติของประชาชนเลือกจากการเลือกตั้งให้พรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาลถ้าเขาคิดว่าเขาทำเพื่อประเทศชาติทำเพื่อประชาชนไม่ได้หวังผลประโยชน์ของตัวเองไม่ได้ให้ตัวเองต้องการให้ตัวเองมาเป็นรัฐบาลต้องการให้นะครับประเทศชาติเดินต่อไปได้นะครับเขาก็โหวตให้กับพรรคก้าวไกลไปเป็นรัฐบาลแล้วเพราะอะไรครับเพราะวันนี้พรรคก้าวไกลได้คะแนนเสียงจากการเลือกตั้งเป็นฉันทามติของประชาชนที่ผ่านการเลือกตั้งความชอบธรรมทุกอย่างแต่พวกสสเหล่านี้188เสียงก็ขัดขวางระบอบประชาธิปไตยนะครับของการเลือกตั้งทั้งที่ตัวเขาเองนะครับตัวเขาเองมาจากการเลือกตั้งแต่ไม่เคารพผลของการเลือกตั้งไม่เคารพกฎกติกาของการเลือกตั้งแล้วตอนนี้จะมาบอกว่าจะมายกมือโหวตให้กับพรรคเพื่อไทยโดยที่ไม่เอาผลประโยชน์อะไรเลยเอาผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลักมันใช่เหรอครับนี่แหละครับเขาเรียกว่าวาทกรรมหรือนะครับพวกนักการเมืองลิ้นสองแฉกที่ปิ้นป้อนตลบตะแลงเพื่อหลอกลวงประชาชนพูดให้กับประชาชน ง่ายๆมันคือคำโฆษณาของพวกนักการเมืองที่ให้ตัวเองที่เหมือนกับพูดแล้วให้ตัวเองดีนะครับว่าตัวเองรักประเทศชาตินะครับเห็นแก่ประชาชนต้องการให้ประเทศชาติเดินหน้ากับประชาชนแต่การกระทำเนี่ยมันคนละทางกันเลยสวนทางกันโดยสิ้นเชิง เพราะว่าถ้าวันนี้เขาคิดถึงประชาชนแล้วทำเพื่อประชาชนจริงๆเขาต้องนะครับเคารพเสียงประชาชนเพราะประชาชนเป็นคนเลือกแล้วเป็นคนเลือกขึ้นมานะครับและจริงๆถามว่าวันนี้สวอย่างที่บอกสวเขาไม่โหวตให้แต่สสนะครับ188 เสียงถ้าคุณเคารพกับกติกาของการเลือกตั้งคุณเคารพผลการเลือกตั้งนะครับคุณนะครับเคารพฉันทามติของประชาชนที่ผ่านการเลือกตั้งคุณก็ต้องยกมือนะครับสนับสนุนให้พรรคที่ประชาชนเลือกมาผ่านคะแนนเสียงจากการเลือกตั้งเนี่ยได้เป็นรัฐบาลและนะครับจัดตั้งรัฐบาล อันนั้นคือสิ่งที่คุณทำและสิ่งที่ถ้าเกิดว่าคุณทำตั้งแต่ตอนนั้นนั่นแหละครับประชาชนเขาถึงจะมีความรู้สึกว่าพวกคุณคือคนที่มาจากประชาชนประชาชนเป็นคนเลือกมาคุณเคารพกฎกติกาของการเลือกตั้งคุณเคารพผลของการเลือกตั้ง คุณต้องการจะทำเพื่อประเทศชาติและประชาชนจริงๆแม้กระทั่งว่าคุณพ่ายแพ้คุณก็ยังสนับสนุนให้กับผู้ชนะไปจัดตั้งรัฐบาลและเป็นนายกรัฐมนตรีแต่คุณขัดขวางไม่ให้การจัดตั้งรัฐบาลผ่านไปได้ด้วยอ้างข้ออ้างต่างๆสารพัดที่ข้ออ้างแต่ตอนนี้คุณกลับมาบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวคุณจะมาสนับสนุนเพราะอะไรครับเพราะคุณก็รู้อยู่ว่าถ้าไม่มีพรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทยมีคะแนนเสียงยังไงก็ไม่เกินกึ่งหนึ่งต้องเอาพวกคุณเข้าไปร่วมคุณก็เลยพูดให้ตัวกับคุณดูดีนะพูดให้คุณ ประชาชนว่าพวกคุณนะครับคือรักประเทศชาติรักประชาชนพูดให้ตัวเองดูดีว่าเฮ้ยคุณทำเพื่อประเทศชาติไม่ใช่ครับพวกคุณคือพวกที่ตลบตะแลงปิ้นป้อนหลอกลวงประชาชนคุณใช้คำโฆษณาชวนเชื่อคุณใช้วาทคำชวนเชื่อเพื่อให้ประชาชนหลงเชื่อพวกคุณว่าคุณเป็นนักการเมืองที่ดี แต่พวกคุณคือนักการเมืองที่เอาแต่ผลประโยชน์ของตัวเองเป็นที่ตั้งไม่ได้เอาผลประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งเลยเพราะถ้าคุณเอาผลประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งคุณต้องเคารพฉันทามติของประชาชน แต่ตอนนี้คุณไม่เคารพฉันทามติของประชาชนคุณขัดขวางฉันทามติของประชาชนแล้วมาพูดว่าคุณน่ะรักประเทศชาติทำเพื่อประชาชนต้องการให้ทุกอย่างผ่านไปได้ดีมันคือวาทกรรมนะครับที่ปิ้นป้อนหลอกลวงโกหกหลอกลวงให้ประชาชนหลงเชื่อเพราะฉะนั้นวันนี้ประชาชนอย่างพวกเราต้องรู้เท่าทันพวกนักการเมืองลิ้นสองแฉกพวกนี้พวกนักการเมืองที่เอาแต่ผลประโยชน์ของตัวเองไม่เคยคิดถึงผลประโยชน์ของประชาชนพวกนี้เราต้องให้รู้เท่าทันสำหรับผมก็คงจะต้องออกมาวิพากษ์วิจารณ์ออกมานะครับทำการที่จะวิเคราะห์ในมุมมองต่างๆเพื่อให้ประชาชนได้ฉุกคิดอย่างที่ผมเคยย้ำเสมอว่าวันนี้ผมไม่ต้องการให้ใครมาเชื่อผม นะครับผมต้องการให้ทุกคนได้ฉุกคิดในสิ่งที่ผมวิเคราะห์ในมุมมองของผมในสิ่งที่ผมพูดว่ามันจริงไหมเพราะวันนี้นะครับประชาชนหลายๆคนโดนนักการเมืองพวกนี้หลอก ถามว่าวันนี้ผมออกมาพูดผมได้ประโยชน์อะไร พรรคไหนได้ประโยชน์ไม่มีแล้วครับ ผมพูดในฐานะประชาชน ผมวิจารณ์นะครับ และพูดในฐานะประชาชนคนหนึ่ง ซึ่งไม่มีผลประโยชน์อะไรแอบแฝง ส่วนใครจะคิดยังไง จะวิเคราะห์ยังไง จะมีมุมมองไหน อันนี้แล้วแต่ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมต้องการ อย่าหลงกลายเป็นเหยื่อกับพวกวาทกรรมของนักการเมือง ที่ต้มตุ๋นหลอกลวง และทำแบบนี้กับเรามายาวนาน วันนี้เราอยู่ในยุคของโลกโซเชียล เราต้องนะครับ รู้เท่าทันพวกนักการเมืองเหล่านี้ อย่าให้นักการเมืองเหล่านี้มาใช้วาทกรรมเพื่อหลอกประชาชน มีอะไรอัปเดต มีอะไรเคลื่อนไหว มีอะไรคืบหน้า เดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ